โอ้ลัมโบกินี่ว่ะ เอาหน่อยไหม สฝุ่นไหมสฝุ่นไหม โอ้ เดี๋ยวไปลองขับแซงกันเลยดีกว่าไปครับโอ้ โอ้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 โหขายขี้หน้าเขาจริงๆเลยว่ะ อุ้ยสาวๆ มันแต่ขาวๆทั้งนั้นเลยอ่ะโอ้ น้ำฟ้า เซ็กซี่สุดๆสวัสดีครับผม น่ารักจังครับผมมีแฟนหรือยังเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยผัวเขาผัวเขาผัวเขาเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ผัวโอ้ย what the fuck เฮ้ย เกิดอะไรขึ้น โอ้โหเอาตีกันแล้วครับวนกันแล้ว โอ้ยลื่น <laughs> โอ้ยหัวเกือบแตก โอ้โหงานดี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 อย่างนี้ชอบเลยชอบเลยโอ้ย เอาเป็นอะไรดีนั่น เอาทั้งเตะทั้งต่อยเอา เหยียบกันแล้วเหยียบกันแล้ว อุ้ย เกิดการกระทืบมันเกิดขึ้นแล้วครับตอนนี้อะไรนะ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 จะเบียดแล้วเหรอ สฝุ่นไหมสฝุ่นไหม ขับกันให้ดูนิดหน่อยละกันเป็นน้ำจิ้มนะครับคือสเปคนี้มันเล่นได้อย่างสบายๆอยู่แล้วนะครับ เราให้ดูความลื่นแล้วก็ความสวยงามของภาพแล้วกัน นี่ครับ เล่นได้สบายๆเนาะ เดี๋ยวเราจะมาลองดิฟกัน ดิฟใส่ต้นไม้นี่แหละ เราก็มาทดสอบเกมแรกกันเลยนะครับกับเอ้าเราทับกัน กับเกม GTAVFIVEM นะเดี๋ยวเรามาลองปรับตั้งค่ากันดูนะครับ ความละเอียดที่ Full HD นะครับ Texture ปรับเป็น Very High Shader ปรับเป็น High Shadow ปรับเป็น High นะครับ ก็ถือว่าปรับเกือบสูงเลยนะครับการ์ดจอทำงานเต็มที่ CPU ทำงาน 50% นะครับกำลังดีเลยนะครับ คันไหนดีวะ เดี๋ยวผม โดนทับโดนทับ โอ้ลัมโบกินี่ว่ะ เอาหน่อยไหมสฝุ่นไหมสฝุ่นไหม โอ้ เดี๋ยวจะไปลองขับแซงกันเลยดีกว่าไปครับ ต้องหวดกันสักหน่อยแล้วโอ้ โอ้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 โหขายขี้หน้าเขาจริงๆเลยว่ะ ทำไมเขาคล่องกับเราอ่ะฮะเราว่าเราก็ขับทุกวันนะ เฮ้ยแซงแล้วแซงแล้ว เขามาทำธุระนะครับ ไปครับ โหเล่นลื่นไหล50-60 เฟรมนะครับตึง ซื้ออันนี้แหลกนิดนึงครับผมเพราะว่าโหลดฉากนะครับ โอเคครับเป็นปกติแต่โดยรวมแล้วถือว่า ลื่นๆนะแต่วันนี้ทำไมผมรู้สึก เฮ้ยตำรวจปะนะ เดี๋ยวกลับไปก่อนกลับไปก่อน เดี๋ยวโดนจับนะไม่คุ้มไม่คุ้มไม่คุ้ม เรายิ่งไม่มีเงิน แล้วนะเนี่ย โอเค นะครับ ต้องเอารถมาซ่อนไว้ก่อน วิ่งไปแบบ เงียบๆดีกว่า นี่ครับ อยู่ในเมืองแบบนี้นะครับ เล่นลื่นไหลเลยภาพค่อนข้างสวยนะครับ ครับทางลัดทางลัดทางลัด เฮ้ยโช โอเควันนี้มีสาวๆหุยสาวๆ มีแต่ขาวๆทั้งนั้นเลยอ่ะ โอ้น้ำฟ้า เซ็กซี่สุดๆสวัสดีครับผม น่ารักจังครับผมมีแฟนหรือยังเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยผัวเขาผัวเขาผัวเขาเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ผัวโอ้ย what the fuck เฮ้ย เกิดอะไรขึ้น <laughs> อหย่างวะ
สุดหล่อ
กัปตัน
นะสุดหล่อ
<laughs> เฮ้ย
ฮะ อะไรนะ
โอ้โหรถพังเลย
ไม่มีหรอครับ
โอ้ดูเครื่องบินครับ
ทำไมอ่ะพี่มีแล้ว
เกิดอุบัติเหตุครับเครื่องบินตกลงมาจากฟ้าโอ้โหโอ้พอด
พี่
ดูครับพังวะเนี่ยพังวะเนี่ย โอ้รถเป็นอะไรไหมจ๊ะน้อง รถเป็นอะไรไหมคะน้องสาว
ไม่ไม่โดนเกม
โอ้โหเอาตีกันแล้วครับหวนกันแล้ว โอ้ยลื่น
ใจเย็นใจเย็น
<laughs> โอ้ยหัวเกือบแตก โอ้โหงานดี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 อย่างนี้ชอบเลยชอบเลยโอ้ย เอาเป็นอะไรดีนั่น เอาทั้งเตะทั้งต่อยเอา เหยียบกันแล้วเหยียบกันแล้ว อุ้ย เกิดการกระทืบมันเกิดขึ้นแล้วครับตอนนี้
เอาเรื่องเหรอพี่
เอากระเด็นกระเด็น นี่ครับ เอาไม่ตายด้วยว่ะโดนกระทืบคนเยอะๆแบบนี้นะครับ ประมาณ 60-70 เฟรม
แค่นั้นเนี่ยปวดเหรอฮะ
จับกลางอากาศเลยเหรอ
มึงปวดเหรอ
<laughs>
มึงปวดเหรอเฮ้ย
เล่นได้อย่างลื่นไหลเลยนะ
มึงปวดอะไรเฮ้ย
<laughs> สรุปเลยครับ เกิดอะไรขึ้นไม่รู้ครับเดี๋ยวตอนนี้ผมไปรับตังค์ก่อน อ้าวแบกกันแล้วแบกกันแล้ว ได้แล้วว่ะโอเคได้ทาง 1,000 บาท
อะไรนะอะไรนะ เขาไม่อยู่ เฮ้ยใจเย็น อะไรครับ
มีคนงอแงนะครับ
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
<laughs>
หรืออะไรเนี่ย
อ่ะโอเคครับเดี๋ยวเราไปลองซิ่งรถกันดูดีกว่านะครับผม ถือว่าเล่นได้อย่างลื่นไหลเลยนะ ไปครับ ไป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  ภาพค่อนข้างสวยเลยนะเมื่อกี้คนก็เยอะนะเกือบ10 คน frame เนี่ยก็แทบจะไม่ค่อย drop เลยนะครับ เตะถังขยะนี่แน่เตะกองเตะกองนี่แน่เอา ขึ้นไม่ได้นะ โอเครถยังอยู่รถยังอยู่นึกว่าหายแล้ว วันนี้ไม่มีตำรวจนะครับ เราซิ่งได้ นี่ครับ ขับผ่านคนเยอะๆนะ ไปครับ ตำรวจปะนั่น อะไรนะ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 จะเบียดแล้วเหรอสฝุ่นไหมสฝุ่นไหม ไปแล้วไปแล้ว เดี๋ยวเราต้องหัดดิบรถแล้วครับ แท็กซี่ครับแท็กซี่ ขับกันให้ดูนิดหน่อยละกันเป็นน้ำจิ้มนะครับคือสเปคนี้มันเล่นได้อย่างสบายๆอยู่แล้วนะครับ เราให้ดูความลื่นแล้วก็ความสวยงามของภาพแล้วกัน นี่ครับ เล่นได้สบายๆเนาะ เดี๋ยวเราจะมาลองดิฟกัน ดิฟใส่ต้นไม้นี่แหละ ดิฟใส่กลวยดิฟใส่กลวย โอเคเนาะก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวเราไปต่อเกมต่อไปกันเลยครับผม